สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พี่เต้ กล้าปะล่ะ เพจดังในพม่าถามตรงๆ หลังเห็นโพสต์จะยิงก่อนคุย เอาละสิ เพจดังในพม่าถามพี่เต้ สนใจจะไปอยู่ค่ายกองพลน้อยที่ หก ไหม หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า จากกรณีเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า ของเมียนมาใช้อาวุธโจมตี ชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนไทย ด้านอำเภอพบพระจังหวัดตาก บินรุกล้ำเขตน่านฟ้าไทย เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ นายมงคลกฤษ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์ โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดว่า เมื่อวานนี้ถ้าพี่เป็นนักบินรบเรียบร้อยไปแล้ว ยิงก่อนค่อยคุย ล่าสุดเฟซบุ๊กลุกเมียนมา ซึ่งเป็นเพจที่มองพม่าผ่านตาคนไทยในพม่า คอยเกาะติดรายงานข่าวสาร ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง และสถานการณ์ในเมียนมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่มีการยึดอำนาจ โดยโพสต์ข้อความระบุว่า สวัสดีครับพี่เต้ กะเหรี่ยง รอทหารอาสาแบบพี่อยู่นะครับ เผื่อพี่สนใจ แนะนำให้ไปสังกัดกองพลของนายพลเนอดาเมีย บุตรชายของนายพลโบเมีย แห่งกองพลน้อยที่ หก เผื่อพี่จะสนใจ ถ้าพี่เต้สนใจจริง มาแจ้งที่เพจนะครับ จะได้แจ้งให้ลูกน้องนายพลเดอนา ได้ไปรับพี่เต้ไปร่วมค่าย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ